สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่616นะครับ616นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับ รายการละ300 บาทนะครับ มีทั้งพระใหม่พระเก่านะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆในพี่ที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับสมเด็จเก่าครับหมายเลข1ครับนี่ครับ สมเด็จเก่าหมายเลข1ครับมีแตกลายงานะครับ หมายเลข2ครับเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลข3เป็นสมเด็จเก่านะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับแตกลายงานะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมแตกลายงาครับหมายเลข3นะครับ หมายเลข4นะครับเป็น สมเด็จขาโต๊ะนะครับ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลข4นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ หมายเลข5นะครับเป็นพระกิ่งคองตะเคียนนะครับมีจานนะครับ มีจานหน้าหลังเลยครับกิ่งคองตะเคียนนะครับหมายเลข5นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญฉลุนะครับนี่ครับ เป็นฉลุนะครับเชื่อมนะครับนี่ครับ หลวงพ่อฉุยนะครับ เหรียญฉลุหลวงพ่อฉุยนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นชินราชครับใบเสมาเนื้อตะกั่วนะครับ ชินราชใบเสมาเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นผ้าใสนะครับเนี่ยผ้าใสพลอยหลุดนะครับ ก้นตอกชื่อนะครับเนี่ย ตอกโค้ดตอกชื่อสองโค้ดนะครับเนี่ยซ้อนกันนะครับ หมายเลข9ครับเป็นลูกอมหลวงพ่อพูนนะครับลูกอมหนุมานนะครับหลวงพ่อพูนนะครับ ปี44นะครับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับ ลูกอมผงนะครับหนุมานหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมปี44นะครับ กล่องเดิมเลยนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ตอกโค้ดนะครับ อุดกิ่งนะครับหมายเลข10นะครับ11นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับหมายเลข11นะครับ12นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมปี17นะครับวัดละหารไร่นะครับ หมายเลข13นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับหมายเลข13นะครับ หมายเลข14นะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หลังมีรอยจานนะครับ15ก็เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับเนี่ยครับเป็นเนื้อคล้ายๆผงยานะครับ หลังแบบนะครับ16นะครับเป็นเหรียญ พระชัยหลังช้างนะครับ หลังพปลนะครับ ปกเสกพิธีใหญ่นะครับพระชัยหลังช้างหลังพปลนะครับ17นะครับเป็นพระชัยหลังช้างเหมือนกันนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นหลังโสกอนะครับ หมายเลข18นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่โตะนะครับนี่ครับ รูปถ่ายหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลังมีรอยจานนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่อขอมนะครับวัดไผ่โลงวัวนะครับ กิ่งหลวงพ่อขอมวัดไผ่โลงวัวนะครับสุพรรณบุรีนะครับ86 ปีนะครับอายุ86นะครับ ภาพสวยนะกล่องเดิมเลยนะครับ กิ่งหลวงพ่อขอบนะครับ20นะครับเป็นเหรียญ200 ปีหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับนี่ครับเป็นเหรียญมันข้าวหลามตัดนะครับ ปี57นะครับ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับ เหรียญทำน้ำมนต์พระอาจารย์สุริยันนะครับ รุ่นกันโรคร้ายนะครับเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับ21นะครับ สองเดิมนะครับ22ก็เหมือนกันครับก็เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับเนี่ย เหรียญบาทน้ำมนต์พระอาจารย์สุริยันนะครับ23นะครับเป็น ปกแสงอรุณวัดบวรนะครับ24กว่านะครับ ปกแสงอรุณวัดบวรนะครับเนื้อทองผสมนะครับ24นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่คำดีนะครับรุ่นหนึ่งนะครับวัดถ้ำผาปูจังหวัดเลยนะครับนี่ครับ สายกรรมฐานนะครับสภาพใช้หน่อยนะครับ ปู่คำดีนะครับ25นะครับเป็นเหรียญหล่อฉีดหลวงพ่อผางนะครับปี21นะครับนี่ครับ หล่อฉีดหลวงพ่อผางปี21นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่เป็นกไหลเงินนะครับ26ก็เหมือนกันครับเนี่ยเป็นหล่อฉีดหลวงพ่อผางนะครับ ภาพสวยเดิมเลยนะครับนี่ครับปี21นะครับนี่ครับ ออกลุ้งเลยนะครับ27นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ หล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหมายเลข27นะครับ เนื้อทองผสมนะครับ28นะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อรวยนะครับ ปิดตาหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับรุ่นรวยมหาศาลนะครับปี39นะครับ นี่ครับตะโกวัดตะโกนะครับ รวยมหาศาลปี39นะครับฐานหลวงพ่อปลุกเสกนะครับนี่ครับ300 บาทนะครับ29นะครับเป็นเหรียญชนะจนสมปรารถนาพระอาจารย์สุริยันเหมือนกันนะครับ ชนะจนสมปรารถนาพระอาจารย์สุริยันนะครับ หมายเลขนะครับ รายการละ300นะครับ ของเดิมจากวัดเลยนะครับ30นะครับเป็น ปิดตาพุทธคมเขาอ้อนะครับปี45นะครับนี่ครับ ปิดตาพุทธคมเขาอ้อนะครับ ปี45นะครับ นี่ครับมีต่อโค้ดนะครับ วัดเขาอ้อนะครับพัทลุงนะครับต่อโค้ดนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้กันนะครับสวัสดีครับ